สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เก๋จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ ไปทำอาหารสำหรับมื้อพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของแฟนของเก๋เองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยนะว่าวันนี้เก๋จะทำเมนูอะไรนะคะ เมนูพิเศษอะไรนะคะ ค่ะ เช้านี้เก๋ก็ไปจ่ายตลาดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กุ้งหอยปูปลาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ ต้องทำให้ถูกใจเจ้าภาพหน่อยนะคะ เพราะว่าแฟนเก๋เขาเป็นคนที่ชอบอาหารทะเลมาก ก็เลยซื้อ อาหารทะเลมานะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะเจ้าภาพของเราในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเก๋ทำอะไรนะคะ อันนี้เอาออกหน่อยนะคะ ไอ้นี้มันเยอะไป กินกันเยอะค่ะบ้านนี้ อาหารจากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ เก๋ใช้มะเขือเทศสดเหมือนเดิมค่ะ มันจะได้รสชาติเข้มข้นมากกว่านะคะนี่นะคะ ฝั่งบ้านเก๋ มะเขือเทศนี่เยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะนี่คือเทคนิคความอร่อยนะคะ น้ำจาก หอยแมลงภู่นะคะ เก๋จะไม่ทิ้งเก๋จะราดไปในซอสนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมของ อาหารทะเลนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะได้ค่ะ ประมาณนี้จากนั้นเราก็ใส่พาสลีย์ไปเลยนะคะ หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ ชอบเยอะๆใส่เยอะนะคะ หอมมากเลยจ้าเพื่อนๆ นี่คือสไตล์อิตาเลียนแท้นะคะ ทางใต้นะคะ คนใต้นะคะ จะเป็นแนวนี้เลยค่ะเพื่อนๆซอสหอมมาก มันมีความหวานของ มะเขือเทศสดด้วยนะคะ จะบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ หอมอาหารทะเลมากๆเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ปลาทอดเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เก๋ก็ตักออกแล้วเราก็ไปทอด กุ้งต่อนี่ค่ะ ไปค่ะ จะได้แล้วค่ะ เห็นไหม สุกแล้ว ตักเลยจ้ะ เดี๋ยวเรา ก็ ไปทำ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ หนวดอร่อยค่ะ ชอบหนวด เพื่อนๆคะสวยไหมคะดอกไม้ เรื่องมีอยู่ว่าจะเล่าให้ฟังนะคะ แฟนเก๋เขาให้เงินไปเนาะเขาบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดเขาใช่ไหมซื้ออะไรมาจัดทำสีสันให้แต่งโต๊ะอาหารอะไรให้หน่อยเนาะเก๋บอกได้เลยจ้าตกลงรู้ไหมว่ายังไง <laughs> เก๋ ปั่นจักรยานแล้วก็ไปเก็บดอกไม้ริมทางนะคะ เพื่อนๆนี่เป็นดอกไม้ริมทางนะคะ ไม่ซื้อนะคะ เมียบ้านนี้เขาไม่ซื้อนะคะ เขาก็เอาเงินส่วนหนึ่งที่แฟนให้มาเก็บใส่กระเป๋านะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เขาบอกว่าโอ้ยสวยจังเลยดอกไม้ยังไงเขาก็ไม่รู้เนาะผู้ชายเนาะบางครั้งเขาก็ไม่รู้เนาะก็ไม่ได้บอกเขาเนาะว่าดอกไม้ที่มาที่ไปยังไงนะคะ สวยไหมนี่เก๋จัดเองนะคะ เล็กๆน้อยๆน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้อาหารของเรานะคะ นี่เป็นขนมที่เก๋ทำเอง แต่เก๋ยังไม่ได้ทำคลิป เมื่อวานยุ่งมากค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเค้ก ของแฟนนะคะ เขาทำเป็นเปียโน เพราะว่าเขาเป็นนักเปียโนนะคะ แฟนเก๋เลยสั่งเค้กนะคะ ที่เป็นแบบเปียโนเปียโนให้เขานะคะ นักเปียโนนะคะ ก็ เวลาเขาเปิดมาเข้ามาบ้านก็ ถูกใจค่ะ นักเปียโนนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกไว้ว่า อะไรก็ได้ให้เอาเงินให้เมียนะคะ แล้วเมียจะทำให้ทุกอย่างนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ จัดให้ค่ะ จัดให้ค่ะ นี่ค่ะ สวยเนาะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ริมทางนะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ อาหารของเรานะคะ กุ้งทอด ปลาหมึกทอด ปลาทอดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ อาหารอิตาเลียนนะคะ พาสต้านะคะ คล้ายกับสปาเกตตี้นะคะ กับซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดต่างๆ วันสำคัญของแฟนนะคะ นี่ค่ะ วันเกิดของเขา นี่ก็คือเค้กนะคะ มีแชมเปญนะคะ ดอกไม้ที่เก๋จัดเอาไว้ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นผลไม้นะคะ วันนี้เก๋ไปได้ตัวนี่มาค่ะสาลี่สดๆนะคะ
เป็นสาลี่กับลูกพลับนะคะ ลูกพลับช่วงนี้เยอะมากค่ะ เมืองหนาวนะคะ ออกดอกออกผลช่วงนี้เยอะมาก แล้วก็หวานมากๆค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ตามที่รู้กันนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ยุคโควิดนะคะ แถวยุโรปหรือว่าที่อิตาลีก็แล้วแต่นะคะ ร้านอาหารปิดหมดนะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถทำอะไรได้ที่บ้านนะคะ ก็ ทำที่บ้านดีกว่านะคะ ไม่ร้านอาหารเขาก็ปิดมันก็ไปกินไม่ได้เนาะก็เก๋ก็ทำอะไรที่สามารถทำเป็นมื้อพิเศษนะคะ นานทีปีหนนะคะ ก็ทำให้เขานะคะ เขาก็ จะได้ มีความดีใจนะคะ เมียทำอะไรให้ <laughs> อย่างนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆ เก๋ก็ขอฝากกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ขอกำลังใจฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ มีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ฝากช่องสาวใต้ ไกลถิ่นไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ